สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า มีเครื่องบินประมาณ สิบ ลำได้บินเข้าไปทำการโจมตีเข้าใส่คลังเก็บอาวุธของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บอกว่าเครื่องบินประมาณ สิบ ลำได้ทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายซึ่งเป็นพื้นที่ฐานของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในพื้นที่รอบๆเมืองซานา แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่ เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องภายในคลังอาวุธแห่งหนึ่งของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนซึ่งอยู่ในพื้นที่เมืองซานาเมืองหลวงของเยเมน ก็มีการโจมตีเข้าใส่หลายจุดครับ มีรายงานด้วยว่าที่เมืองอัมรานเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับซานาในประเทศเยเมนนั้น ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ถูกโจมตีครับพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนถูกโจมตี ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ได้ผนึกกำลังกันเข้าโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ดูจากคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นของเยเมนได้นำเสนอดูเหมือนว่าพื้นที่ที่ถูกโจมตีนั้นส่วนมากจะเป็นคลังอาวุธของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนครับ เนื่องจากว่ามันเกิดการระเบิดและมีเปลวไฟขนาดใหญ่พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ในช่วงที่ผ่านมานั้นกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนมักจะมีการปฏิบัติการโจมตีเรือขนส่งสินค้า ที่แล่นผ่านพื้นที่ทะเลแดง เรือที่ถูกปล้นหรือถูกโจมตีมักจะถูกโจมตีบริเวณช่องแคบ บับอัลมันดับเป็นช่องแคบที่เชื่อมต่อระหว่างอ่าวเอเดนกับทะเลแดงครับ อยู่ในพื้นที่ประเทศเยเมนแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้น ก็มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน มีทั้งการนั่งเรือเร็วเข้าไปทำการยิงเข้าใส่เรือสินค้าซึ่งเป็นเรือสินค้าที่แล่นผ่านช่องแคบบับอัลมันดับ สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรต่างได้มีการเฝ้าระวังและป้องกันการโจมตีจากกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาและอังกฤษต่างได้ทำการสกัดกั้นการโจมตีจากกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนรวมถึง การเข้าโจมตีคลังอาวุธซึ่งเป็น พื้นที่ที่กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนใช้ในการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเพื่อนำไปทำการโจมตีเข้าใส่เรือสินค้าจากนานาชาติที่แล่นผ่านช่องแคบบับอัลมันดับ ในวันนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศของอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายหลายจุดในพื้นที่ประเทศเลบานอนครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธหรือฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ในเช้าวันนี้อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่ หมู่บ้านทางตอนเหนือของกรุงเบรุตประเทศเลบานอน รวมทั้งโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมาย ทางตอนเหนือของบาเบกประเทศเลบานอน ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการและฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ตามการรายงานได้ระบุว่าการที่อิสราเอลเข้าทำการโจมตีใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตอนเหนือของกรุงเบรุตนั้น ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ ราย และได้รับบาดเจ็บประมาณ หก ราย พื้นที่ที่ถูกโจมตีนั้นเป็นกระท่อมขนาดใหญ่หนึ่งหลังครับ ภายในมีผู้คนอยู่ประมาณ สามสิบ คน หลังจากนั้นอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ดังกล่าว อิสราเอลได้รายงานว่าพื้นที่ที่โจมตีนั้นเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ เวลานี้อิสราเอลเข้าทำการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่น ฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์หลายพื้นที่ในเลบานอนครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางตะวันออก พื้นที่ทางตอนใต้และตอนเหนือของเลบานอน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในฝั่งประเทศรัสเซียครับ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงมอสโควประเทศรัสเซียนั้น แหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้รายงานว่าอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนคามิกาเซ่ได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ตอนใต้ของกรุงมอสโคว หลังจากนั้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิง เพื่อทำการสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับ แหล่งข่าวแอสตราในรัสเซียได้นำเสนอเรื่องนี้ครับ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า ไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้บริเวณอาคารบางหลังในทางตอนใต้ของกรุงมอสโกนั้นเกิดจากการที่อากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าใส่หรือว่า เป็นชิ้นส่วนของโดรนที่ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียสกัดร่วงแล้วชิ้นส่วนได้ร่วงหล่นใส่อาคารที่พักอาศัย หรือว่า จะเป็นชิ้นส่วนของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็ยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าเกิดไฟลุกไหม้ ในอาคารบางหลังในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงมอสโก ชาวบ้านในท้องถิ่นได้เห็นโดรนคามิกาเซ่ได้บินเข้าไปทางตอนใต้ของกรุงมอสโก และมันก็ส่งเสียงดังฟังชัดเจนครับ หลังจากนั้น ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิง ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้นำเสนอนั้นดูเหมือนว่ากองทัพรัสเซียได้นำระบบป้องกันภัยทางอากาศไปติดตั้งไว้บนหลังคาอาคารแห่งหนึ่งครับ ในระหว่างที่อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปนั้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศชุดนี้ก็ทำงานเพื่อทำการสกัดกั้นโดรนของยูเครน ในขณะที่มีอากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าไปยังภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซีย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนยังได้รายงานด้วยว่า อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่ หน่วยทหารที่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคเบรียงส์ประเทศรัสเซียครับ ซึ่งเป็นหน่วยขนส่งยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองทัพรัสเซีย หน่วยขนส่งที่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ของกองทัพรัสเซียนั้นตั้งอยู่ภายในพื้นที่สำนักงานใหญ่ ศูนย์ขนส่งทางทหารที่ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ของกองทัพรัสเซียนั้นตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ สำนักงานใหญ่คลังมิสไซล์หลัก และกระสุนปืนใหญ่ที่ หนึ่งสองศูนย์ ของกองทัพรัสเซีย ชาวบ้านในท้องถิ่นได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่เกิดไฟลุกไหม้ภายในพื้นที่ดังกล่าว หลังจากที่มีรายงานว่าอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่